วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อยากรู้ใช่ไหมเจโซตัวจริงเป็นใคร แอดมาค่ะทั้ง Facebook และก็ไลน์ไปเรียกพ่อแม่มาแอดด้วยไปเลยเร็วๆไปเอาไปสิไปเรียกพ่อแม่มาด้วยเอออย่าช้าเร็วๆอ่ะก็มาอยู่กับหน้าเกม Caishen นะคะทุกคนนะ พาทุนกันมาสองแปดนะคะเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะทำกำไรได้ไหมรีบมารีบไปกับรอบเช้าๆนะกับช่วง lucky แจ้งกันมาแล้วนะคะในกลุ่มกับเอาไป caishen wins อ่าดูว่าจะเหล่านะเท่าไหร่ไม่ได้มาบ่อยนักนะคะช่วงนี้ พึ่ง lucky กันอีกแล้วนะคะรีบมารีบไปจัดกันไปที่ bet สี่สิบนะทุกคนยังไงลูกได้อยู่สิบสองยังไงเอ่ยสวยๆค่ะอึสสวยก็ลูกไปต่อวีบมาสิบสี่ว่ายังไงเอ่ยโอ้ยใส่ๆกินเรียบอีกแล้วนะเจ้านะสิบหกต้องมาแล้วไหมไปค่ะลูกวิบวับค่ะวิบวับไปลูกวิบวับไปลูกตันตันไปลูกยี่ไข่ยี่นี่ช้าอยู่ใหญ่ล่ะคะสิบสองคูณยี่สิบนั่นอยู่นะลุ้นกันต่อยาวๆนะคะยี่สิบหมุน bet สี่สิบคูณสิบสองก็เยอะแล้วนะใน free spin เนาะตูมตามค่ะดอกแรกใส่ใส่ไปลูกอีกสิบแปดหมุนนะคะไปลูกไปฮ่าหมุนตั้งยี่สิบทำไมใจน้อยจังวะยังไงลูกดอกนี้ ไม่ได้ลุ้นเลยโอ้ยแม่ปลาบู ตายแล้วช่องหนึ่งไม่ตกนะเธอนะ โอ้ยตายแล้วไม่จ่ายเลยอ่ะโอ้ยประทัดดอกนี้หกสี่แปดศูนย์ชาติพรีเมยโอ้ยแถมฉาบต่อนะคะตุ้มตาม มาแล้วหนึ่งก้อนใหญ่ๆ วิบวับค่ะทุกคน โอ้ยตายแล้วเธอนี่ไม้แรกเองนะ นี่แค่ไม้ที่หนึ่งเองนะฮะ กับช่วงลัคกี้มาก่อนได้ก่อน <laughs> เจ็ดพันสองอะดอกนี้ ยังไงลูก โอ้ยยังไงลูก ไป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 อีกนิดนึงนิดนึง แหม โอ้ยพี่ชาบ พี่ชาบโอ้ยจัดไปดีแม่โย้ย แม่ดอกเมื่อกี้อีกแล้วนะคะ คิวไม่มาต่อนะทุกคนนะ ตุ้มตามอีกหนึ่งดอกค่ะ ใสๆนะทุกคนใสๆ แหม ชื่นหัวใจ <laughs> ดอกเดียวรู้เรื่องนะคะพันหมื่นกันอีกแล้วนะ อ๋อมากันแบบแป๊บๆเองอะ ยังไม่ทันได้เริ่มทำอะไรเลย ดอกนี้จัดกันไปที่หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดแปดนะคะ วิบวับค่ะลูก สวยๆ อ่า แบบนี้ก็กินกาแฟได้แบบสบายใจนะครับทุกคน ฉันชื่อบุษบา <laughs> โอเคแต่กันมาแล้วนะคะเว้นกันสักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราเหลากันต่อนะครับทุกคนนะ อ่าวันนี้แตกมาเยอะอีกแล้วนะคะโอเคอย่างนี้ละกัน เราจะแจกกิจกรรมแจกคนละสองร้อยอีกแล้วห้ารางวัลนะคะ อ่าไหนๆก็แตกมาแล้วก็เป็นกิจกรรมแตกแจกต่อของเจโซกันอีกแล้วนะทุกคนนะ คิดกติกาง่ายๆนี่ค่ะก็ให้กดไลค์กดแชร์ลงไปตรงไหนก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือจะเป็น ไลน์ อะไรก็แล้วแต่นะแล้วก็คอมเมนต์นะคะพร้อมส่งหลักฐานมาที่ ส่วนตัวของ อี เจ เนาะอะไรส่วนตัวของ อี เจ นะคะ ก็มารอลุ้นกันนะคะก็จะใช้เป็นแบบวงล้อเหมือนเดิมนะคะทุกคนนะ อ่าทุกคนต้องทำตามกติกาของเจเท่านั้นนะคะแล้วคนที่สามารถเล่นได้ก็คือคนที่เป็นสมาชิกของ กลุ่มของ อี เจ แล้วเท่านั้นนะอยู่นะ อ่าเป็นสมาชิกของในกลุ่มอยู่แล้วนะคะสามารถร่วมกิจกรรมอันนี้ได้ไหนๆก็แตกหมื่นกันมาอีกแล้วนะคะก็แจกกันหน่อยแล้วกันนะสำหรับต้นเดือนเดือนนี้นะคะกิจกรรมแรกของเราโอเคนะอยู่นะ อ่ะเรากันต่ออีกหนึ่งไม้นะคะเก่งเหลือเกินพูดไปด้วยกดไปด้วยนะ ไปลูกยังอยู่กันที่เบ็ดสี่สิบนะคะยาวๆระรัวระรัวระรัวเลยนะ ไปไป กิจกรรมไม่ได้มีบ่อยๆนะคะใครที่ดูคลิปมาจนถึง ตอนนี้ก็ รู้กติกากันแล้วนะ โอ้ยสวยค่ะสิบหกว่ายังไงเอ่ย วี วีวีวับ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 ขยับวิวแหม ยังไงลูกสวยค่ะ สิบสองต้องมาแล้วไหม วีวีวีวับวับ <laughs> หมุนชิวจังเลยนะวันนี้นะ เออวันนี้หมุนชิวจังเลย สิบหกว่ายังไงเอ่ยเท่าๆกันไปลูกเอ้ยฮึบ อ่า สิบหกคูณสิบหกกับเบ็ดสี่สิบของเรานะครับทุกคน ก็แตกแล้วว่าจะทำอะไรก็ได้กับช่วงลัคกี้รอบเช้านี่คะ เอ้ยจัดมาให้กันอีกแล้วนะ เรากันแบบปังๆจัดกิจกรรมกันต่อ ยังไงลูก จะแถมให้อีกสักนิดไหมแม่เอาไปแจก โอ้ยสิบไม่มาช่องสาม ยังไงยังไงขอหน่อย แต่มาอีกสักก้อนเนี่ยสักก้อนใหญ่ๆอะไรแบบนั้น เออ ยังไงลูก อ่ะอีกำลังจะอ่ะอ่ะอ่ะอ้าวนะ <laughs> ห้าหมุนว้ายแปะว้ายขอหมอนให้นางหน่อย ตุ้มตามค่ะดอกนี้สี่พันหนึ่ง วิบวับอีกแล้วค่ะทุกคน จะแจกทีไรแตกใหญ่ทุกทีนะคะ เอ้ยไปลุกไปหมุนแบบวิบวับวิบวับ วีวีปาวับวีวีปาวับ <laughs> โอ้ยสุดอะเธอ ไปต่อลูกสิบช่องสามอ้าสมพรปากค่ะ ยังไงเอ่ย แม่ไปหกหกห้าเก้าสองอะนะ อีกสองหมุนว่ายังไงคะ หมุนสุดท้ายลูก โอ้ยมีให้แล้วนะเย็ดเปียด ก็โอเคก็กำไรนะครับทุกคนนะรอบนี้แตกมาที่หกห้าเก้าสองกับไม้ที่สองของเรามาสองไม้แบบฉมังฉมังได้กิจกรรมกันไปใครที่ร่วมกิจกรรมนะคะก็ทำตามกติกาด้วยนะทุกคนนะโอเคนะคะใครชอบคลิปนี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับอีเมลด้วยแล้วก็อย่าลืมเลยนะคะฝากกดติดตามทุกช่องทางของเจโซบางบ่อด้วยนะไม่ว่าจะเป็นทั้งทางช่องแล้วก็ทางแฟนเพจนะทุกคนนะโอเคสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วก็มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆมาให้กำลังใจกันในกลุ่มนะคะทุกคนบ๊ายบาย